สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูโจ๊กอีกแล้วนะครับในวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันธรรมสวนะและเทศกาลสำคัญนะครับ อ่ะ นักเรียนรู้จักวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันหรือไม่ครับ อ่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยในที่นี้นะครับก็ได้แก่วันอะไรบ้างครับวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชาและวันอาสาฬหบูชานั่นเอง อืมนะครับ นักเรียนครับและนักเรียนรู้ไหมว่าสี่วันดังกล่าวที่ครูพูดมาเนี่ยมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไร อ่ะนักเรียนอาจจะยังแยกไม่ออกเนาะว่า วันสำคัญดังกล่าวเนี่ยมีความเหมือนและมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปศึกษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันธรรมสวนะและเทศกาลสำคัญกันเลยนะครับอ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราก็เข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนอื่นเลยเราจะไปดูความหมายเนาะของคำว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก่อนว่า คืออะไรนะครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คืออะไรครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัยครับนักเรียน อ่ะซึ่งมีวันดังกล่าวมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้เข้าพิธีนะครับปฏิบัติธรรมบูชาพระรัตนตรัยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดู วันสำคัญวันแรกก่อนนะครับของพระพุทธศาสนาว่าคืออะไร วันสำคัญวันแรกก็คือวันมาฆบูชานั่นเอง วันมาฆบูชานะครับจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกๆปีครับนักเรียน จะมีความสำคัญก็คืออะไรครับ วันมาฆบูชาเนี่ยจะเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต จตุรงค์แปลว่าสี่ครับแสดงว่าในวันนี้นะครับจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่เหตุการณ์ เหตุการณ์แรกคืออะไรครับเหตุการณ์แรกก็คือมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย มารวมตัวกันนะครับหรือมาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย เหตุการณ์ที่สองครับคือเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามก็คือมีพระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง เหตุการณ์ที่สามครับ พระสงฆ์นะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มารวมตัวกันเนี่ย ล้วนแต่เป็น พระอรหันต์ทั้งสิ้น และเหตุการณ์ที่สี่ครับ พระสงฆ์ ที่มารวมตัวกันนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบวชให้ทั้งหมดเลย และก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงหลักธรรมก็คือโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของพระพุทธศาสนา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโอวาทปาติโมกข์เนี่ยมีหลักธรรมคำสอนอย่างไรกันบ้างนะครับก็คือมีสามประการด้วยกันประการแรกก็คือไม่ทำความชั่ว ประการที่สองก็คือทำความดี ประการที่สามก็คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองอ่าสรุปง่ายๆคือไม่ทำความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับอ่าพุทธศาสนิกชนนะครับหรือพวกเราทุกคนเนี่ยก็ต้องน้อมนำหลักธรรมเหล่านี้นะครับมาปฏิบัติใช้นะครับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ อ่าต่อไปเป็นวันสำคัญวันที่สองก็คือวันวิสาขบูชา อ่าซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกครับนักเรียนของทุกๆปี วันนี้นะถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับมากๆเลยเพราะว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งองค์การสหประชาชาติเนี่ยได้ลงมติกันนะครับกำหนดให้วันนี้เนี่ยให้วันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวัน สากลโลกเลยนะนักเรียนนะครับเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ย ได้นะครับเข้าปฏิบัติตนนะครับตามพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลักธรรมสำคัญในวันวิสาขบูชาเนี่ย มีอะไรบ้าง อ่านะครับก็คือ อริยสัจสี่ครับคือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนั่นเองได้แก่อะไรครับหนึ่งทุกข์ก็คือความทุกข์หรือปัญหาในชีวิต สอง สมุทัยก็คือสาเหตุของการเกิดทุกข์สาเหตุของการเกิดปัญหาชีวิต สามนะครับก็คือนิโรธคือการดับทุกข์นะครับการ แก้ปัญหาชีวิต และสี่ก็คือ มรรค นะครับก็คือแนวทางการแก้ปัญหาหรือ การป้องกันปัญหานั่นเอง อ่า พุทธศาสนิกชนนะครับก็ควรน้อมนำอริยสัจสี่เนี่ยมาปฏิบัตินะครับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะครับ ต่อไปเนาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่สามก็คือ วันอัฐมีบูชาครับนักเรียน ซึ่งจะตรงกับแรมแปดค่ำเดือนหกครับ จะห่างจากวันวิสาขบูชาเนี่ยเพียงแปดวันเท่านั้น วันนี้มีเพื่ออะไรนะครับเพื่อระลึกถึงการถวายพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า นะครับและระลึกถึงคุณนะครับของพระพุทธเจ้าสามประการด้วยกันประการแรกครับก็คือ พระปัญญาคุณครับอ่าล้ำลึกถึงการที่พระองค์เนี่ย ทรงตรัสรู้นะครับประการที่สองนะครับก็คือพระวิสุทธิคุณเพื่อรำลึกถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านะครับและประการที่สามก็คือ พระกรุณาคุณ อ่าก็คือการที่ รำลึกถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง นะครับอ่ะ วันสำคัญต่อไปวันสำคัญวันที่สี่นะครับก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเอง ซึ่งวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่เหตุการณ์ด้วยกันครับนักเรียนอ่าเรามาดูเหตุการณ์แรกกันเลย เหตุการณ์แรกนะครับก็คือ วันอาสาฬหบูชานี้นะครับเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก เหตุการณ์ที่สองครับก็คือ พระพุทธเจ้านะครับทรงแสดงปฐมเทศนา ชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตร เหตุการณ์ที่สามครับก็คือ เกิดพระสงฆ์ขึ้นนะครับในพระพุทธศาสนาเป็นองค์แรกเลยนั่นก็คืออัญญาโกณฑัญญะ และเหตุการณ์ที่สี่ก็คือ เกิดพระรัตนตรัยอย่างสมบูรณ์ครับก็คือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูหลักธรรมนะครับในวันอาสาฬหบูชานั่นก็คืออะไรครับธรรมจักรกับปวัตนสูตรอ่า ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง แสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับอะไรครับการที่ไม่ปฏิบัติตนตามทางสุดขั้วสองทางนั่นก็คือ หนึ่ง การไม่ลุ่มหลงในกาม สอง ก็คือ การไม่ปฏิบัติตน ให้ตัวเองเนี่ยได้รับความลำบากนั่นเอง แสดงว่าเราก็จะต้องทำไมครับ ไม่ตึงจนเกินไปและไม่หย่อนจนเกินไป หรือเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เป็นมรรคมีองค์แปดนั่นเองได้แก่แล้วนะครับก็คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ ความเจรจาชอบ ความกระทำชอบ ความเลี้ยงชีพชอบ ความพยายามชอบ ความระลึกชอบ และการตั้งจิตมั่นชอบนั่นเองอ่านักเรียนนะครับหรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็สามารถน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับก็คือมรรคมีองค์แปดเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อ่ะ วันสำคัญต่อไปก็คือ วันเข้าพรรษานะครับวันเข้าพรรษาเนี่ยจะตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกๆปีนะครับ อ่ะมีความสำคัญอย่างไรวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเนี่ยจะมีความสำคัญก็คือนะครับ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับจะต้องจำพรรษาอยู่ณ ที่วัดใดวัดหนึ่ง ในระยะเวลาสามเดือนนะครับห้ามไปจำวัดนะครับที่วัดใดเด็ดขาด อ่าสาเหตุทำไมถึงต้องมีข้อกำหนดที่จะต้องให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำวัดเป็นเวลาสามเดือนณวัดใดวัดหนึ่งไม่ให้ออกไปจำพรรษาที่ใดก็เพราะว่านะครับในสมัยพุทธกาลเนี่ย ตอนนั้นนะครับในช่วงฤดูฝนอ่ะพวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะทำอะไรครับทำนาเนาะหว่านกล้าเพาะปลูกข้าวกันนะครับหรืออ่าพืชไร่ อ่ะทีนี้พระสงฆ์เนี่ยก็จะออกไปบิณฑบาตกันในตอนเช้าอ่ะก็จะพากันไปเหยียบย่ำนะครับพืชผักของชาวบ้านแล้วก็ไปเหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายนะครับอ่ะจึงทำให้พวกชาวบ้านเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะเพราะว่า พวกพืชผักที่ชาวบ้านปลูกกันเนี่ยเสียหายจากการที่โดนพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเหยียบย่ำอ่ะเมื่อพระพุทธเจ้าทราบข่าวนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรง บัญญัติในพระธรรมวินัยครับบอกว่าช่วงฤดูฝนนะครับเป็นเวลาสามเดือนจะให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยจำวัด ในวัดใดวัดหนึ่ง เป็นเวลาสามเดือนหรือเรียกว่าจำพรรษานั่นเอง อ่ะในวันสำคัญดังกล่าวครับพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็จะต้องมาทำอะไรครับมาตักบาตรทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมตอนเช้าเนาะถือศีลแล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันออกพรรษานะครับอ่าเมื่อมีเข้าก็ต้องมีออกใช่ไหมครับนักเรียนอ่า วันออกพรรษานะครับมีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์ครับได้รับการอนุญาตไปพักค้างแรมที่อื่นได้เพื่อนำหลักธรรมคำสอนนะครับไปเผยแพร่ให้กับประชาชนและนอกจากนั้นนะครับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ ยังสามารถที่จะตักเตือนพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันเองได้นะครับเมื่อเห็นว่าพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นเนี่ยปฏิบัติตนไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมนะครับเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์นั่นเอง และในวันออกพรรษานี้นะครับก็มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งครับเรียกว่าการตักบาตรเทโวครับนักเรียนซึ่งคำว่า เทโวนะครับย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณะครับ อ่ะเพราะว่ามีเรื่องเล่านะครับได้ เล่าขานกันมาว่า ตอนที่ออกพรรษานะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับหลังจากที่พระองค์เนี่ยได้ไปจำพรรษานะครับ โปรดพระมารดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พอพ้นจากระยะเวลาสามเดือนนะครับพระองค์เนี่ยก็ทรงเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอ่าจึงมีการนะครับตักบาตรเทโวนั่นก็คืออะไรครับตักบาตรข้าวต้มมัดนะครับให้แก่พระภิกษุสงฆ์นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะนะครับก็คือวันพระนั่นเอง อ่ะในทุกๆหนึ่งเดือนนะครับจะมีวันพระทั้งหมดนะครับในเดือนนั้นเนี่ยสี่วัน และวันพระนะครับจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันครับนักเรียนคือวันพระเล็กกับวันพระใหญ่ วันพระเล็กเนี่ยจะตรงกับวันขึ้นแปดค่ำกับวันแรมแปดค่ำ ส่วนวันพระใหญ่เนี่ยจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำและแรมสิบห้าค่ำครับนักเรียน หลักธรรมนะครับในวัน ธรรมสวนะหรือวันพระเนี่ยก็คือพุทธศาสนิกชนครับจะต้องนะครับไป รับศีลนะครับศีลแปดนั่นเองศีลแปดก็ได้แก่อะไรบ้างครับการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่พูดจาโกหกการไม่เสพสารเสพติดหรือของมึนเมา การไม่รับประทานอาหาร ยามวิกาล การไม่ร้องรำทำเพลงและสุดท้ายครับก็คือการไม่ นั่งหรือนอนนะครับในที่หรูหรานั่นเอง และข้อปฏิบัติตน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะต้องไป ทำบุญตักบาตรกันตอนเช้า ถือศีลฟังธรรมนะครับและก็อะไรครับไปเวียนเทียนนั่นเองครับนักเรียน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันธรรมสวนะและเทศกาลสำคัญก็ได้จบลงไปแล้วครับนักเรียน วันนี้ครูไม่มีใบงานนะครับให้นักเรียนได้ลงมือทำเนาะอ่ะเพราะว่าวันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับในวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ